เหลืองหล่อสะดุดตาแบบนี้ วันนี้เหลือ 1,750,000 บาทแล้วครับ สวัสดีครับ พบกับผมกัปตันนะครับจาก Match Car นะครับรถที่ใช่ราคาที่ชอบวันนี้นะครับจะเป็น Audi TT Mark 2 นะครับปี 2015 นะครับผมซึ่งราคาวันนี้มาแล้วนี่คือโอ้โห ผม intro ไปแล้วนะก็คือเป็นราคาที่น่าซื้อมากในตอนนี้นะครับเพราะราคาวันนี้นะครับเหลือเพียง 1,750,000 บาทเท่านั้นเองคันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 100,000 กับอีก 8,000 เท่านั้นเองก็ถือว่าถ้าเทียบกับปีแล้วเอาไปหารกันเนี่ยตกวิ่งปีละหมื่นสองหมื่นเองไม่ได้เยอะเลยนะครับใครหาอยู่ผมว่าวันนี้คันนี้เหลืองอลามแบบนี้จัดได้เลยครับมาชมกันที่ภายนอกของตัวรถก่อนดีกว่าคือสไตล์ Audi นะต้องบอกเลยว่าเขาดีไซน์ออกแบบเนี่ยเน้นพวก curve เน้นพวก เส้นสายของเขาอยู่แล้วรวมไปถึงตัวนี้เป็นรถสไตล์สปอร์ตคูเป้ด้วยก็เป็นหน้าตาที่ผมเชื่อว่าหลายคนอ่ะคุ้นชินอยู่แล้วบนท้องถนนนะครับก็เป็นรถที่ Daily Use ได้ขับสนุกขับมันแน่นอนโดยเครื่องยนต์ที่ผมบอกว่าขับสนุกนะครับตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1,984 ซีซีครับแล้วก็แรงม้าเขาสูงถึง230ตัวเลยแรงบิดนี่ก็ยิ่งเข้าไปอีกก็คือ370 นิวตันเมตรนะก็เป็นเครื่องยนต์ที่ไม่ต้องพูดเยอะเลย Audi ขับสนุกใครที่ชอบแต่งรถนะครับชอบทำ stage ไปทำเพิ่มนี่คือวิ่งจี๊ดกว่าเดิมอีกแล้วก็เกียร์ตัวนี้เขาแบบสับไวขับสนุกมากเลยเดี๋ยวยังไงพาไป test drive กันอีกทีนึงกับคันนี้นะครับ มาดูกันที่ด้านหน้าก่อนเลยก็มาที่โลโก้ใหญ่ๆ4ห่วงแบบนี้สไตล์ Audi เลยแล้วก็ไฟหน้าตาตี่แบบเฉียบคมนะครับเป็นไฟ LED projector ตัวกระจังหน้าเนี่ยก็เป็นกระจังหน้าที่มีรูระบายลมนี่เยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างซ้ายแต่ด้านขวาเนี่ยอาจจะเห็นเป็นเหมือนกระจังเหมือนกันแต่ไม่มีรูนะครับก็เป็นกระจังหลอกมาก็สวยคันนี้ล้อแม็กอลลอยครับขอบ 18 นิ้วสี silver แบบนี้เลยแล้วก็ตัวด้านข้างครับกระจกมองข้างดีไซน์ออกแบบมาได้สปอร์ตมากนะก็จะเล็กแต่ว่าความเล็กตรงนี้มองด้านนอกก็คือเฉี่ยวสปอร์ตแต่การใช้งานจริงเนี่ยคนที่ไม่เคยขับ Audi TT นะครับอย่างผมเนี่ยมาขับแรกๆเนี่ยการถอยหรือการมองกระจกข้างเนี่ยมันอาจจะแบบแปลกตานิดนึงด้วยตัวข้างที่แบบเขาเน้น curve เยอะอะครับพอมองไปมันอาจจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่แต่ขับไปสักพักนึงก็เดี๋ยวก็ชินเองนะแล้วก็ตัวประตูครับคันนี้ก็เป็นแบบ frameless แล้วนะก็ตัวกระจกไร้ขอบ ก็เป็นสไตล์สปอร์ตคูเป้เป็นแบบนี้หมดอยู่แล้ว และตัวปลดล็อกประตูนะครับ ก็ตัวนี้เป็น keyless เรียบร้อยก็สามารถจับเพื่อปลดล็อกแล้วก็ touch ด้านนอกเพื่อล็อกประตูได้เลย แล้วตัวฝาถังของเขาเนี่ยก็ดีไซน์ออกแบบมาเป็นสี silver นะครับ ตัดกับสีตัวรถให้ความสปอร์ตด้วยนะ ตรงนี้สวยด้วย ตรงนี้ผมชอบมากเลย เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันต่อครับ มาถึงด้านหลังของตัวรถนะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวท้ายเขาเนี่ยสวยมากๆ ก็คือเหมือนย่อส่วนมาจากรุ่นพี่ของเขาก็คือ Audi R8 นั่นเองนะ ก็คือสไตล์คล้ายๆกันเลย ตัวไฟท้ายเนี่ยค่อนข้างจะเฉียบคมเลยกับไฟ LED เป็นเส้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยได้เซ็นเซอร์หลังมาท่อคู่ ซึ่งเสียงท่อตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเวลาขับขี่นะ โอ้โห เสียงแบบ feeling การขับเนี่ยสนุกมากเลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไป test drive กันอีกทีหนึ่งให้ดูด้วย ตัว wing หลังตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น wing หลังที่สามารถยกปรับเองได้อัตโนมัติด้วยด้วยความเร็วเกิน 130 กิโลเมตรนะครับ ตัว wing หลังเนี่ยจะยกขึ้นมาให้เองอัตโนมัติเลย โดยที่เขาก็จะเพิ่มในเรื่องของแรง downforce ที่จะกดลงมาช่วยท้ายด้านรถนะครับ หรือเราจะสามารถเปิดปิดเองตัว wing หลังตัวนี้เราก็ทำได้นะครับ และเดี๋ยวผมเปิดท้ายของคันนี้ให้ดูด้วยว่ารถสไตล์คูเป้นะครับจะใช้งานในการขนของด้านหลังได้เยอะขนาดไหน ถามว่าเยอะไหมเนี่ยวางได้เยอะ แต่ถามว่าวางของที่มันสูงมากเนี่ยมันก็คงไม่รอดนะครับ เพราะว่าสไตล์คูเป้เขาออกแบบมาไม่ได้แบบ เป็นรถที่ขนของอยู่แล้ว เขาเป็นรถสไตล์สปอร์ตก็ไม่ได้เน้นขนของด้านหลังเท่าไหร่ แต่ถือว่าก็วางได้เยอะอยู่นะสำหรับซื้อของเล็กๆ น้อยๆ หรือจะเป็นกระเป๋าเดินทางเนี่ยถ้าไม่สูงเนี่ยเป็นขนาดใหญ่ผมว่าวางได้ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมว่า Daily Use มันใช้ได้อยู่แล้ว ผมก็เชื่อครับว่าสำหรับคนที่ซื้อ Audi TT เนี่ยไม่ได้ซื้อรถไปเพื่อขนของอยู่แล้ว เพราะว่าคนที่ซื้อรถสปอร์ตคูเป้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถคันที่ 2 หรือถ้าเป็นรถคันเดียวเนี่ยเพราะว่าด้วยคันนี้มัน daily use ได้เนี่ยมันเป็นรถคันเดียวมันก็เป็นได้ แต่ก็คงไม่ใช่ครอบครัวหรือจะเป็นคนที่ขนของสักเท่าไหร่เน้นหล่อแล้วกันนะคันนี้ครับสำหรับภายในเจ้า Audi คันนี้นะครับก็เป็นโทนดำเลยตัวเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นเบาะหนังที่แบบเหมือนขอบขอบข้างตรงกลางเนี่ยจะเป็นเหมือน Alcantara นะครับหนังกลับ ก็ให้ feeling สปอร์ตอยู่แล้วนะครับรถ Audi TT ตัวนี้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับท้ายตัด ดีไซน์ภายในถ้าเราสังเกตนะครับเขาจะดีไซน์ให้มันดูกลมๆแทบจะทุกอย่างเลยเขาเหมือนแบบออกแบบให้เราอยู่ใน cockpit อยู่ในแบบ cockpit เครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะให้ feeling ความสปอร์ตดูน้อยๆดูไม่มีอะไรเลย แต่ว่าฟังก์ชันการใช้งานครบครับ ตัวจอตรงกลาง Audi TT เขาจะไม่มี เขาจะยกทุกอย่างเนี่ยมาอยู่ที่หน้าไมล์หมดเลย ตัวหน้าไมล์ก็จะเป็นดิจิตอลแล้วก็ดูพวกข้อมูลต่างๆ หรือเล่นมัลติมีเดียต่างๆเนี่ยผ่านจอตรงกลางตรงนี้หมดเลยนะครับ ตัวหลังพวงมาลัยมี Paddle Shift เรียบร้อยแล้วก็เป็นเกียร์ที่ขับสนุกเลย ผมเชื่อว่า Paddle Shift อยู่ในรุ่นอื่นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่ แต่ Paddle Shift ที่อยู่ใน Audi TT นะครับ เป็นอะไรที่ยังไงก็ต้องใช้ เพราะการใช้ Paddle Shift เนี่ยเขาใช้งานแล้วมันขับสนุกมากจริงๆนะกับ Audi TT ครับ และสำหรับตัวคอนโซลกลางนะครับ ก็ ตัว Audi เขาเน้นเรียบง่ายอยู่แล้วก็คือเขาจะยกปุ่มแบบที่มันดูเทอะทะเนี่ยออกไปหมดเลยรวมกระทั่งปุ่มแอร์นะก็จะไม่มีเลยแต่เขาจะมาอยู่เนี่ยที่ตัวแอร์แหละกลมๆเนี่ยก็คือปรับได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นลมแอร์อุณหภูมิปรับให้แอร์ขึ้นลงอย่างเงี้ยปรับได้หมดเลยจากตรงนี้ตรงกลางมีเพิ่มก็จะมีปุ่มพวกไฟฉุกเฉินพวก โหมดในการขับขี่ตัวปิดดับรถเองตรงนี้แล้วก็มีตัว wing ด้านหลังครับที่สามารถกดเปิดปิดเองจากตรงนี้ได้ด้วยนะปุ่ม Push Start จะอยู่ตรงกลางตรงเกียร์ตรงนี้เลยครับตัวเกียร์ก็เข้างานง่ายนิ่มนวล ตัว ลูกกลิ้งตัวที่ไว้ควบคุมจอตรงด้านหน้าเราเนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางก็คือให้เรานั่งขับนั่งเล่นได้เลยจากลูกกลิ้งตรงนี้เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ตัวนี้มีครบหมดครับตรงกลางมีที่วางแก้วให้1ตำแหน่งนะแล้วก็มีใต้เก๊ะเก็บของได้อีกเล็กน้อยอีกนิดนึงครับ และสำหรับด้านหลังของคันนี้นี่ต้องบอกเลยว่าออกแบบมาผมว่าให้เป็นขนของเลยจริงๆครับผมคงไม่ได้ไปนั่งให้ดูนะเพราะว่าความสูงผมเนี่ยคือยังไงมันไปนั่งไม่ได้อยู่แล้วดูดิขนาดแค่ปรับเบาะตอนนี้คือมันก็จะชิดอยู่แล้วครับผมว่าก็ถ้านั่งจริงๆเป็นความจำเป็นแล้วกันว่าสมมติมีเพื่อนๆจะต้องขึ้นหรือจะไปส่งใครทางใกล้ๆก็คือนั่งแบบอึดอัดอึดอัดเนี่ยมันนั่งได้อยู่แล้วแต่ถ้าสำหรับการวางของนะครับวางกระเป๋าทั่วไปวางของที่แบบซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตอ่ะมันพอวางได้ในระดับหนึ่งเลยนะแต่ว่านั่งนี่คงต้องพูดกันตามตรงว่ามันนั่งไม่ได้ครับ และเดี๋ยวเราไปทดลองการขับขี่คันนี้เพื่อดู feeling การขับขี่ดีกว่านะเพราะผมบอกเลยว่าคันนี้มันโดดเด่นที่การขับขี่จริงๆครับ ไปครับแล้วเดี๋ยวเราไปทดสอบการขับขี่ของ Audi TT คันนี้กันดีกว่าครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนจะมารีวิวผมก็ขับมาแล้วนะก็เป็นรถที่ชอบจริงๆนะเพราะว่าคือเป็นรถที่ขับสนุกจริงๆอะครับถ้ามองไปถึงเรื่องของการขับสนุกเนี่ยคือผมให้คันนี้อยู่1ใน3คือมันคือรถในฝันผมด้วยคันนี้ก็ใครก็อยากครอบครองนะซึ่งป้ายแดงคันนี้ต้องบอกเลยว่าตอนออกป้ายแดงใหม่ๆนะปี 2015 เนี่ยคันนี้เปิดตัวอยู่ที่ราคา3.9 ล้านนะแต่ว่าวันนี้ราคามันลงมาเหลือแค่1.75 ล้านแล้วก็คือผมมองว่า จังหวะตอนนี้น่าช้อนน่าซื้อมากเพราะว่าอย่างที่เรารู้ข่าวกันมานะครับเหมือน Audi เนี่ยเขาก็เริ่มจะไม่ทำรถสไตล์คูเป้แล้วนะถ้าคันนี้มันดัน discon ไม่ทำต่อขึ้นมานะครับ ราคาแข็งแน่นอนอยู่แล้วคือราคาตรงนี้มันผมว่ามันเริ่มจะคงที่ไม่ร่วงไปกว่านี้แล้วซื้อวันนี้คนซื้อมือสองเนี่ยซื้อต่อไปเนี่ย ประหยัดกว่ามือหนึ่งไปประมาณเท่าไหร่อ่ะ2 ล้านกว่าเลยนะ2.2 ล้านอ่ะผมว่าถ้าใครพร้อมอ่ะจัดได้เลยถ้าชอบอยู่แล้วอ่ะแล้วหน้าตาเนี้ยขับไปเนี่ยผมมองเลยว่าขับอีก4 ปี 5 ปี 6 ปีเนี่ยมันยังไม่เก่าแน่นอนคือรถเขาสไตล์ค่อนข้าง modern คือเปลี่ยนโฉมมาแล้วมันความล้ำมันเยอะเยอะเกินกว่าตัวมันแล้วอ่ะมันเลยทำให้คันนี้อยู่ได้อีกยาวเลยแล้วก็ขอมาพูดถึงช่วงล่างนิดนึงแล้วกันช่วงล่างคันนี้บอกได้เลยว่ามัน firm ขับสนุกคือไม่กระด้างเกินไปไม่แข็งเกินไปเข้าโค้งมั่นใจ แต่ถ้าในความนุ่มนวลในรถสไตล์สปอร์ตคูเป้เนี่ยเรื่องนุ่มมันไม่นุ่มอยู่แล้วลงเวลาตกหลุมตกอะไรก็จะมีความกระด้างนิดนึงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ให้ feeling ของคนนั่งนั่งแล้วรู้สึกเป็นยังไงครับถ้านั่งคันนี้
มันเป็นช่วงล่างที่เหมือนแบบ มันควรจะต้องอยู่ในพวกรถแข่งอ่ะ
อืม
firm firm กระด้างกระด้างแต่ว่า
เออ
มั่นใจในความเร็วเวลาเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ผมก็รู้สึกอย่างนั้นว่า คือถ้าจะมาเลือกว่าอยากขับรถสปอร์ตคูเป้แต่เอานุ่มอ่ะมันเหมือนมันสวนทางกับตัวรถอยู่แล้วอ่ะ
มันน่าจะเป็นไปไม่ได้
ใช่เพราะว่าเราจะขับเร็วแต่เรามาเอาช่วงล่างที่มันเอาไม่อยู่กับความเร็วตัวรถซึ่งคันนี้230 ม้าเนี่ย คือเซ็ตนุ่มยังไงผมว่ามันตรงข้ามกันอยู่แล้วอ่ะคือมันก็ต้องเป็นประมาณนี้แหละครับ แต่ว่า เวลาขับเนี่ยเสียงเวลาสับเกียร์เสียงเวลาแบบการเปลี่ยนเกียร์คือ โอ้มันสนุกจริงๆอ่ะคือต้องลองจริงๆอ่ะอยากให้มาลองเหมือนกันนะครับมันขับสนุกจริงกับคันนี้แล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยก็ control ง่ายแต่สำหรับผมนะส่วนตัวผมเลยผมมองว่าพวงมาลัยแอบเบาไปนิดนึงคือ บางทีเราขับรถเร็วอะเนาะเพราะรถแรงม้าขนาดนี้แรงบิดขนาดเนี้ยมันไม่เหยียบมันเป็นไปไม่ได้หรอก เวลาเราเหยียบอะผมแค่รู้สึกว่าด้วยพวงมาลัยที่มันเบาแล้วมันแบบไวเกินไปเนี่ยบางทีมันก็ อาจจะต้องแบบใช้ทักษะในการขับเวลาความเร็วสูงนิดนึงนะแต่ว่าถ้าถามว่าขับในเมืองเนี่ยคันนี้ Daily Use เนี่ยคือเหมาะมากเลยเพราะว่า พวงมาลัยแบบ control ง่ายเบาไม่หนักมือขับแบบผู้หญิงขับได้อะคือผู้หญิงชอบด้วยผมบอกเลยพวงมาลัยเนี้ยแล้วก็ถ้าพูดถึงตัวรถที่อยู่บนท้องถนนนะครับก็ต้องบอกเลยว่าด้วยรูปทรงของเขาและก็สีที่จี๊ดจ๊าดอย่างสีเหลืองคันนี้นะอย่างตอนที่เราถ่ายเก็บฟุตกันนะครับก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นคือเพื่อนร่วมทางอ่ะมีการมองเข้ามาที่รถตลอดนะก็คือถ้าใครมองว่าจะซื้อไปขับหล่อขับเท่เนี่ยผมมองว่าสีเนี้ยสเปคเนี้ยไม่ผิดหวังแน่นอนกับ Audi TT นะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับก็ขอเน้นราคากันอีกทีนะคันนี้เราขายอยู่ที่ 1,750,000 บาทนะครับกับเลขไมล์วันนี้นะครับอยู่ที่ 108,800 เลขไมล์อาจจะมีขยับบ้างนิดนึงนะเพราะว่าเราก็จะมีการเลื่อนรถมีการวอร์มรถให้ตลอดดูแลเบื้องต้นให้นะครับสำหรับใครที่สนใจก็รายละเอียดช่องทางติดต่อเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ท้ายคลิปนี้นะครับหลังจากที่เราจะโชว์ คลิปบนท้องถนนเวลาขับขี่นะเราก็เก็บฟุตเก็บอะไรถ่ายสรุปท้ายคลิปไว้ให้ดูรับประกันเนี่ยเห็นแล้วกิเลสมาแน่นอนนะครับใครสนใจก็ช่องทางติดต่ออยู่ที่ท้ายคลิปรวมไปถึงจะอยู่ที่ description ที่อยู่ใต้ลิงก์ตัวนี้ด้วยนะครับใต้คลิปนี้ก็ยังไงทักมาได้รถคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนจากประสบการณ์ที่ Audi TT เข้ามาที่เราตลอดแล้วราคานี้นะช้าก็อดอ่ะแล้วก็สำหรับคนที่อยากผ่อนนะครับคันนี้ผ่อนสูงสุดได้ถึง7ปีเลยก็ผ่อนอยู่แค่เดือนละประมาณ 30,000 เท่านั้นเองนะก็เป็นเจ้าของรถสปอร์ตคูเป้แบบนี้ได้แล้วก็ยังไงฝากไว้ด้วยครับกับ Audi TT คันนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอหน้าก็ฝากติดตามด้วยว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรต่อที่เราจะเอามารีวิวเอามาขายให้กับลูกค้าทุกท่านได้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ผมกัปตันขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Yo, it's a war zone, homie.
On my body, I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my.